สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหัวอกเดียวกันไอซ์ ณพัชรินทร์ส่งกำลังใจลุงเป็ดเชิญยิ้มหลังสูญเสียคุณแม่กรณีเดียวกับพ่อค่อมชวนชื่นซึ่งเมื่อวันที่1กรกฎาคมเป็ดเชิญยิ้มนั้นก็กลั้นน้ำตาไม่อยู่หลังส่งคุณแม่กลับสวรรค์ช้ำใจพ่อยังไม่รู้ว่าแม่เสียโดยงานนี้ครอบครัวโพวิจิตรก็ได้เดินทางไปทำพิธีฌาปนกิจคุณแม่วิจิตรที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขนโดยเป็ดเชิญยิ้มได้กล่าวทั้งน้ำตาว่าเสียใจที่สุดที่ไม่มีโอกาสล้างเท้าและกอดร่างแม่เพื่อบอกลาเป็นครั้งสุดท้ายนี่เป็นวิกฤตที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตครอบครัวตนเองเพิ่งจะได้คุยกับแม่ครั้งสุดท้ายผ่านวิดีโอคอลเมื่อวันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมาและตอนนี้พ่อยังไม่รู้ว่าแม่เสียชีวิตยังไม่กล้าบอกเพราะพ่อก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลและอาการยังทรงตัวอยู่อยากให้พ่อแข็งแรงเพราะถ้าต้องสูญเสียพ่ออีกครั้งคงรับไม่ไหวและเสียใจที่สุดที่ต่อไปนี้จะไม่ได้ยินเสียงแม่อวยพรวันเกิดอีกแล้วและล่าสุดทางด้านของไอซ์ ณพัชรินทร์ลูกสาวของน้าค่อมชวนชื่นก็ได้ร่วมส่งกำลังใจถึงลุงเป็ดเชิญยิ้มหลังสูญเสียคุณแม่กรณีเดียวกันกับพ่อค่อมชวนชื่นโดยสาวไอซ์ ณพัชรินทร์ก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าครอบครัวปีดากุลขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะลุงเป็ดขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ